เกราะเหล็กแตกระบบป้องกันภัยไอรอนโดมรั่ว ทัพฮิซบอลเลาะห์เลบานอนปฏิเสธว่าตามที่ Isarael ประโคมข่าวอ้างว่า ลอบสังหารนายทหารเวซัมทวินนั้น เป็นการผิดตัวเพราะเขาไม่ใช่ผู้บัญชาการหน่วยพิเศษรัฐวานของฮิซบอลเลาะห์ แต่สังกัดหน่วยทหารราบกองทัพรัฐบาลกลางเลบานอน หลายวันมาแล้วที่ทัพฮิซบอลเลาะห์ระดมยิงจรวดโจมตี Isarael ครั้งใหญ่มุ่งใส่ฐานทัพ Isarael ตลอดแนวพรมแดน เลือกโจมตีเจาะจงฐานทัพสอดแนมทางอากาศมีรอนบนยอดเขาสูงที่สุดในย่านนี้ มีหน้าที่รับผิดชอบในการสร้างภาพถ่ายทางอากาศถ่ายภาพเครื่องบินทุกลำภายในน่านฟ้าและบริเวณโดยรอบ ตรวจจับการเจาะน่านฟ้ากำหนดเป้าหมายการยิงเครื่องสกัดกั้นเฮลิคอปเตอร์เครื่องบินขีปนาวุธและระบบอาวุธอื่นๆที่มุ่งเข้าสู่ Isarael จึงเสมือนเป็นตาที่สำคัญอย่างยิ่งต่อกองทัพอากาศ แต่บัดนี้ถูกจรวดทำลายฐานทัพนี้พังเสมือนตาบอดบนท้องฟ้าไปเรียบร้อยแล้ว ต่อมาพบว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศไอรอนโดมของ Isarael ทำงานผิดปกติล้มเหลวถี่ขึ้นเรื่อยๆ บ้านเรือนทางเหนือพังไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเมืองร้างไร้ผู้คน จึงมีการยิงจรวดโจมตีครั้งใหญ่ตามมาส่งพลังและต่อเนื่องซ้ำเติมในเมืองตอนเหนือ นักรบอิรักร่วมแจมด้วยโดยยิงขีปนาวุธขั้นสูงชนิดใหม่รุ่นอักราบ ยิงข้ามน่านฟ้าจอร์แดนผ่านฉลุยระบบป้องกันภัยทางอากาศแพทริออตของสหรัฐ ระบบไอรอนโดมของ Isarael พุ่งโจมตีเป้าหมายท่าเรือไฮฟาชายทะเลซ้ำรอบสอง เกิดไฟไหม้และควันไฟสีดำพวยพุ่งเพื่อทำลายเส้นทางเดินเรือทะเลเมดิเตอร์เรเนียนไปยัง Isarael ที่สหรัฐขนเรือบรรทุกเครื่องบินเจอรัลฟอร์ดหนีกลับบ้านไปแล้ว ยุโรปต้องนำเข้าก๊าซบางส่วนจากแท่นขุดเจาะในทะเล และตระหนักได้ดีถึงศักยภาพของกองทัพฮิซบอลเลาะห์ที่สามารถทำลายแท่นขุดเจาะก๊าซด้วยจรวดหรือโดรนพลีชีพ รวมถึงขีปนาวุธร่อนจึงมีความกังวลอย่างมาก นายโจเซฟ บาเรลนักการทูตระดับสูงของสหภาพยุโรปบินด่วนไปพบกับตัวแทนของทัพฮิซบอลเลาะห์ เพื่อโน้มน้าวให้ถอนตัวออกจากชายแดนทางใต้ของเลบานอนแต่ถูกปฏิเสธ รัฐมนตรีต่างประเทศฝรั่งเศสต่อสายด่วนหารัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านเพื่อขอให้ช่วยเจรจากับทัพฮิซบอลเลาะห์ เนื่องจากเลบานอนเคยเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสมาก่อนจึงยังคงมีผลประโยชน์มาก แต่อิหร่านไม่สนใจ สหรัฐส่งคำเตือนแจ้ง Isarael ว่าแม้จะรุมกันก็ไม่สามารถเอาชนะทัพฮิซบอลเลาะห์ได้ ส่งนายแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐเดินสายในตะวันออกกลาง เพื่อกดดัน Isarael ให้หยุดการเผชิญหน้ากับฮิซบอลเลาะห์ สำนักงานข่าวกรองกลาโหม ดี ไอ เอ สหรัฐประเมินว่า ไม่มีทางที่ Isarael จะต่อสู้สงครามสองแนวรบกับทัพ Palestine ในกาซา และทัพฮิซบอลเลาะห์เลบานอนในเวลาเดียวกัน เพราะอาวุธถูกใช้ไปมากมายจนร่อยหรอและต้องใช้ทหารราวหนึ่งในสามของกองทัพตรึงไว้ด้านทิศเหนือ ขณะที่นายแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแถลงข่าว กองพลน้อยอันกัสซัมทัพฮามาส Palestine ได้ยิงจรวดชุดใหญ่ที่สุดจำนวนมากถล่มกรุงเทลอาวีฟและเมืองทางใต้ เกราะเหล็กแตกระบบป้องกันภัยไอรอนโดมรั่วมากผิดปกติจนพรุน จรวดที่ยิงมาจากเขตกาซาตกลงมาปานห่าฝนเหล็กเกิดระเบิดรุนแรงมากอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน มีไฟไหม้ควันไฟสีดำลอยขึ้นมา การโจมตีจรวดช่วงหลังยังมุ่งไปที่เมืองเอชเคลอนซึ่งเป็นเมืองอุตสาหกรรม เป็นหลักฐานยืนยันว่า Isarael ไม่ได้ยึดพื้นที่กาซาตอนเหนือตามที่กล่าวอ้างกับสื่อ และกองทัพฮามาสยังคงมีอาวุธเต็มกำลังเหมือนเดิมไม่ลดหรือแผ่วลง ผลจากความล้มเหลวและทัพแตกเป็นโดมิโนกว่าหกกองพลน้อยทหารเหล่านี้ถอนทัพออกจากกาซารัฐ Palestine และกรุงเทลอาวิฟโดนจรวดถล่มจนน่วมทุกวันนายกรัฐมนตรีทันยาฮูจึงอยากจะลองเสี่ยงโชคกับทัพฮิซบอลเลาะห์เลบานอน เพื่อรักษาอำนาจทางการเมืองของเขาไว้ หนังสือพิมพ์เยดิโอตอารอนอต Isarael รายงานว่าแนวรบชายแดนเลบานอนต้องใช้เวลานานมากในการอพยพทหารที่ได้รับบาดเจ็บ บริษัทที่ทำสัญญากับกระทรวงกลาโหมประเมินว่ามีทหาร Isarael ที่เข้าร่วมสงครามรอบทิศพิการแล้วกว่า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นาย และคาดว่าเมื่อข้อมูลครบจะเพิ่มเป็น สองหมื่น รายในระยะต่อไป วิเคราะห์ว่า Isarael กำลังโดนรุมเจาะยางรอบทิศทางมานานกว่า สาม เดือน โดนทำลายจุดอ่อนตาบนท้องฟ้าจนระบบเกราะเหล็กสเปะสปะ สหรัฐก็มาถอนกองเรือบรรทุกเครื่องบินอารักขาจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียนหนีกลับบ้านไปเสียอีก หาก Isarael เปิดศึกกับฮิซบอลเลาะห์เต็มตัวจะยับเยินมากกว่าคราสงครามปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่ครานั้นทัพ Isarael แตกหนีจ้าละหวั่นกลับบ้านทุลักทุเล ปัจจุบันคลังแสงอาวุธพิสัยไกลและอาวุธที่มีความแม่นยำของฮิซบอลเลาะห์มีปริมาณมากกว่า หนึ่งแสน ลูก พวกเขามีหมัดเด็ดจะยิงขีปนาวุธโจมตีโรงงานปิโตรเคมีโรงกลั่นคลังน้ำมันและเตาปฏิกรณ์โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของ Isarael ที่สำคัญสหรัฐกลัวว่าตนเองจะถูกลากเข้าปะทะกับอิหร่าน ซึ่งสหรัฐต้องรับศึกหลายด้านยาวนานขนาดนั้นลำพังไม่ไหวและจะอดทำสงครามกับจีน ในยามเกราะเหล็กแตกนี้ให้จับตาขีปนาวุธจาก Yemen เลบานอน อิรัก ซีเรีย กาซา Palestine จะสลับกันประเคนโยนใส่ Isarael ทั้งวันทั้งคืน บันเทิงแสงสีเสียงวิบวับโชติช่วงชัชวาลแน่นอน ดูจบแล้วโปรดให้กำลังใจโดยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้พร้อมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดบทวิเคราะห์ข่าวต่อไป